สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ครัวบิณฑ์กินได้ <laughs> อ่ะ วันนี้จะมาพาทำแกงเขียวหวานกันนะครับ ส่วนผสมก็จะมีซอสเขียวหวาน ซึ่งซอสเขียวหวานเนี่ยผมได้นำเอาพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็วิปปิ้งครีมนะครับมาผัดรวมกัน ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชอบเค็มชอบหวานก็ใส่ไปนะครับ ผมไม่ชอบกินกะทินะครับ ก็เลยไม่ใส่กะทิ เลยใส่วิปปิ้งครีมแทนอ่ะต่อมานะครับเป็นมะเขือพวง และก็ใบมะกรูด มะเขือเปราะ พริกซอย โหระพา และก็พระเอกของเราเนื้อไก่นั่นเองนะครับอ่ะมาลงมือทำกันเลย